สบายดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ กำลังขึ้นมาแต่ไถนาพี่น้องสาวกี้ก็กำลังขึ้นมาแต่ลกกามื้อนี้พี่น้องเอ้ยอาหารแลงกะ อาหารแลงมื้อนี้ก็
กินลูกมากิน
ปลา
ปิ้งปลาโฮแข็งพี่น้อง
ปลาโอแข็ง
ปลากระบอกโฮแข็งเนาะ แล้วก็ทอดไข่นี่นะพี่น้องบ้านๆก็
ป่นปลาแห้งใส่แมงดา
แจ่ว ป่นปลาแห้งใส่แมงดาพี่น้อง
แกงหัวเอาไหม
อันนี้สุดยอดอาหารบ้านเฮาพี่น้องแกงละโฮ ใส่หน่อไม้ส้ม มามาพี่น้อง กินข้าวแลงนำบ่าวผู้ไทเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะเออ
เอิ้นพี่น้องกินข้าวแด
มา
้
บอกมากินข้าวด้วยพี่น้อง
อืมกินนั่งรถนั่งบักมันถูกอืมก็นั่งนี่อย่าไปจ้าเพื่อมันจะได้กินข้าว มันก็ยับเอาเพื่อก็ได้
อ้าวสั้น
อืม
<laughs> จะได้บ่าวแม่นสิให้ <laughs> ไปโยกละลายเนาะ
มันล้มจะเนาะที่ตั้งยังให้ แต่มา
เอาถึงมาแล้วมึงที่ก่อน
บางเช้านี่ก็ให้เนาะตอนแรกนี่ก็สิให้เด้อบ่ยำเอายำออก
พอแล้ว เฉย
<laughs> ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศฮ้อนกำลังขึ้นมาแต่ไถนา
นี่ได้เงินนะผมไม่ซื้อไข่กิน
เย็นมาแซ่บไม่ได้ เขากินบ่แซ่บนะเป็น
อืม
เช้าเย็นนะมีมากินข้าว
ตีไข่แล้วก็ต้มตอนนั้นก็แซ่บตอนแปดมา ไม่ใช่น้ำมัน
ต้มชะนัน
อืม มันกินหมดแล้ว
แต่ละมื้อบ่าวผู้ไทก็กินน้ำลังนั่นนี่นะพี่น้อง มื้อ เอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก็ได้ กินข้าวน้ำลังหมู่ เพื่อสิได้ภาพ
ค่าตังกอง ค่าตังกองหักตัวพี่น้อง
ขาตั้งกล้องก็หัก
ยังบ่มีเงินซื้อ
ขาตั้งกล้องหักวางน้ำท่วมนี่นะ เพิ่นเอาเพิ่นไปทิ่มไว้อยู่คือแล้วก็ขึ้นไปเพิ่นขึ้นไปเย็บ หักเป็นชิ้นหักอะไร เอากาวกาช่างจอดก็ไม่อยู่
มา เนี่ย
อีมันแจ๊บ นะที่ห้างก็มา
เนี่ยเหินกะซีหกหกได้พี่น้องเอ้ย อันนี้บรรดาสมาชิกพี่น้อง
เนาะ หมากับผมเป็นมันมา
ดีร่อนอยู่ตารางของสมาชิกพี่น้องเอ้ย
มาเลยผูใส่เอง
จะล่างมันหลังมันมาครับผมชิง
มันกำลังขึ้นมาเลย
รู้จักเวลารู้จักไปใช้รู้จักมาเล่นน้ำลัง
จากสีขาวจากสีดำ จากสีด่างพี่น้อง
เอามีมาแต่เอามาแต่บ้านพี่น้อง
เอามาจากมันคือกิน
มากะมาหลายมองหลายป้อนเด้มากันเลย
อืมเอา
มาแต่บ้านตันโกนแด้มากันเลย มาแต่เมืองสนแน่มา มาแต่บ้านใหม่แน่
สิงโตผมไม่ได้เอากล้อง
มีแต่ตัวดื้อๆพี่น้องเอ้ยมาก็ได้
จริงๆก็ไม่ได้ขับกล่อง
ก็มันเอากล้องนะ
กลางคืนก็นอนนำพระเจ้าอยู่กับเทิงเหือนพี่เด้
นอนแล้วผมนอน
คันแม่น คัน
ผมไปนอนแล้วมาหา
บางคนก็มักมากบางคนก็มักแมวพี่น้องเอ้ย
คันแม่นแมวก็ม่นทับผ้าห่มยุกๆพี่น้องเอ้ย
แมวก็ไปนั่น
โอ้แล่นมาอีกแล้ว
เอ๊ะ
มันก็เย็นเย็น ก็แต่แต่เฮา
เดี๋ยวมอเฮ็ดเฮ็ดหลาย
นั่นเขาเกิดมา
หางแต่เดี๋ยวคือกินหรือตายแดดนี่ได้ไม่ได้ หางหอด
อืม
คือเพราะว่าคือพี่กระเดินเทไหม
เดินคอด
พี่กระเดินหอด
มามา
น้องมา
แงะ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 
พากันกินข้าวนี่ก็
ไม่ได้ที่เพิ่นหางงอน่ะเขาบอกว่า
พากันมื้อพักผ่อนนะพี่น้อง
เฮ้ยน้ำต้ม
มื้ออื่นดำนาแต่เช้าพี่น้อง ไม่ได้ว่าแต่เช้าดอกแต่ละมื้อนะมานะหกโมงพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
สายมาก็ได้หกโมง
น้ำคนน้ำต้ม
ห้าโมงปลาย
เอาน้ำไปเกลือก็ได้น้ำน้ำต้ม
แต่มันขึ้น
กรอบใช่
มาลูก
กินให้กิน ถูกไหม
กบ
อินมาแม่น
เออ
ตีมันให้เพ้อ
อืมไหวฮะ
อยากไปดูอีช่างล้างเปื่อนหมด
อืมเฮ็ดประมาณ
เขาแล่นเหยาะกันตะก้าเลย
โยะมาเห็นเนาะ
เอาแป้งมัง
อย่าโล่งอย่าโล่งมองไปทางเครื่องเตียง
<laughs>
ไอ้พวกนั้นไปเจอใครที่เห็น
โอ้มีแต่คนไม่เยอะแอมไม่เยอะสีมือไม่เยอะแอมเนาะ
บ่เป็นบ่อยากแอมพี่น้อง
กิน
ไม่คอยกิน
กินข้าวจับจับเจ็บเจ็บมา
คอยกิน มันกินหลายมันน้อย
เมื่อยโลกาบ่
เอาออกมาทำนำ
อ๋อมาแล้ววะ น้ำนั่น ไปเอาจอกคุณ
พอน้ำกูให้ถึงตู้น่ะ
เอาคิดว่าเอาออกไปซั่น
เออนะเอามามาชาเป็นจิแหละ
ให้น้ำเป็นตู้เฉย
ปลานี้ปลาแห่งนี้สุดธรรมดานะ
มันเอากินนุ่งว่าอะไร
ๆเหรอ
ขึ้นมาแล้วก็จังได้ก็กัดกันแล้วนี่พี่น้องเอ้ยหลายโต
ก็เห็นว่าเปิ้นเต็มนั่นแล้ว
มึงเลยหา อืม
พุ่น อยู่ประตู
บักจิงโตเมีย
เหินก็อย่าหกเด้อเด้อพี่น้องเด้อเหินบ่าวผู้ไทยก็ได้
แดดห้องแล้วมันเฮ็ดเลิกเลิกตัวนี้ ห้องแล้วก่อน
สิอย่าหกหกได้เหินก็ได้
เรื่องมึงทำไมมันบุ้ยเลยที่ได้นะ
ห้องโคก็อยู่ในนี้ห้องนอนก็อยู่ในนี้พี่น้องเอ้ย
อีนี่ไงไม่ไหวยกไว้
ห้องเก็บของก็อยู่นี่
เดี๋ยวเหินไม่แล้วเนาะ
ยังไม่ทันได้แล้ว พากันขึ้นมาอยู่ก่อนเถอะ
นอนลงคนอยากกินนอนลงนอน
เออกินบ่ได้
อืม
นอน
อีนาข้าวมันมาอะไร
มันเริ่มจะบูดแล้วนะอืม
ส้มปลาเด้ซะ
เป็นป่า
ก็มีเห็นมากิน
มัน
หมดเลย
เป็นป่า
จะบูดแล้วนะ
มันแต่กระปุกมันนะ มัดแล้ว
ไหนหมู
มาเป็นป่า
อืม
นี่กินเพียงป่า
แต่ว่า
งับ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 เนาะผู้อยู่ข้างนี่ก็ได้ ฮะ อืม กินข้าวเบิดแล้วได้พี่น้องมีแม่นเอ้ยยังไม่ทันได้เกอมานี่เนาะ
ยังบ่ได้กิน
เอาดิ
วันนี้ยังทันได้เกอสมาชิก
อีนาข้าว
ใหญ่สุดกับหมูพี่น้องตัวนี้
ได้ผลผลใหญ่
ใหญ่กับหมู
เออคันอีมูอยู่นะเนี่ยกับกระโตกกับไปแต่กระโตก
เนี่ยนั่นเลยอีเตอร์นั่นน่ะ
อีเตอร์
เป็นทำน้ำก็หมดนะ
อีนี่แม่นเอาลูกมัน
เวลากินข้าว
เริ่ม
นี่ดูสิงโตจะนั่น
อืม
เดี๋ยวมาเอากล้องนะเอามันมาทำไม
<laughs> ติ๊งเตอร์นาลี
เรามาดื้อ
เอานะ นะกล้อง
<laughs> เอาคนจะคลองเลย
อยู่ไกลกันกับแมวจนนั้นก็ไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิกัดกันขมกระโตก
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ไอ้ขับพี่น้องซ้ำส่วนเอิญ มันคือเอิญนาลี
แอบเอาขึ้นมาเหินเนาะ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
มามันย่านค่อยมา หมูจับแล้ว พบเลย
งามมา
อืม
ไม่ใส่ได้อีกครั้ง
อิ่ม
อันนี้กินแล้วก็อีแม่มานะกะ
อีพ่อก็กินข้าวไม่ค่อยหลายเนี่ยอีพ่อก็ได้
มันเกินหรอกวะ
แม่มา
อีแม่ก็กินข้าวไม่ค่อยหลายเขาก็กินซ่าพี่น้องเอ้ย
แม่มามันเกินหรอกวะ
กินหลายแต่บ่าวผู้ไทยนี่แหละกินข้าวหลาย
มันเป็นพวกกูได้หมด
มา
คือ
ตีนนะมักเน่าตีน
มาออมผ่าข้าว
เอาเอา
มาเยอะ
คำมันเยอะกันนี่นะคำมันมดเยอะชีวิตได้ห้าหกพื้นผู้ว่า
ไม่คืออะไร
ฮะ
อืม
อืม
ถูกวะดื้อ
เอากระบาบมันเนาะ
มันดื้อนะ
ทั้งทั้งเนี่ย
ไม่อยู่กินเกาะมากินเกาะบักเนี่ยเธอบอกว่าพี่ อยู่วงเวียนนะ
อืมบอกก็ไปสอนบทเฮ้ยมาก่อนนะพยานมันอยู่
เรามาเถอะนะ
กินขนมโขกบ่เฮ้ยอยากกินน้ำคนน้ำกินขนมโขกบ่ยางก็มาหาคน ใส่โสอย่ามันกัดเอาใส่โส
แซ่บ
ไปไหม
สองโต
โนดแล้วมันกินได้
กินกินน้ำ
เออ
หน้าเพื่อจะอยู่ทางนี้นะทางกมาซังนะ
ต้ม
ตะกี้มันมีมาตัวโอเพลงเอเอาเพลง
สาวกี้ก็อิ่มแล้วนะพี่น้องเอ้ย
สุนัขพันธุ์นะเขาเรียกในบอลหันจอมรถในบอล
เริ่ม
ธนาคารนะเด้ หันตันบอลธนาคาร
อยู่ไหมลูก
เอาให้มันกินแต่มันก็อิ่มแล้วมาน่ะตัวละปั้นตัวละคำตัวละคำไปฮะ
สามคนมันนี้เลยสามสี่คน
อืมแอมไม่กิน
แค่เขาน้ำส้มเนื้อมันคือน้ำส้มป่าคือว่า
มันฟาดเทอละติดเทอละติดเยอะ
อืม
เอ๊ะบักจิงโจ้นะอืม
มาเอากินสิได้ตอนเพลนกับคันบอได้จ้าไม่กิน
มันก็ใช่แหละ มันจะมาก็แห้งกูงัด
พี่ต้นก็ให้กินสิแหละ
กินข้าวแรง
ลง
มันไม่โดน
มาก็วุ่นวายพี่น้องเอ้ย มายังไม่ทันได้กินข้าววุ่นวาย
มันก็ห้า ห้านะ
หลายๆได้พี่น้อง
อ้าว
เอ๊ะอีกอ่ะ
กินมันเยอะอากาศมัน
แล้วมันจะว่ามันเอาลงเตือนบอกว่า
ตอนนี้ทุกคนก็กินข้าวอิ่มไปแล้วพี่น้อง
มีแต่แมวเมียว
น้องสาวกับประจัดการจำพวกสมาชิกอยู่ข้างล่างพี่น้อง อันนี้
นอนพับนอนพับบนเขาอยู่
สมาชิกอยู่เหินอันนี้
นางเงียว
นอนครับนอนเผาปั้นข้าวอยู่พี่น้องเลย
มันเยอะแล้ว มันรับแต่อันนี้อันนั้น
หมอนี่เบิดปลาไปช่องโตมานี่ไว้ไว้เลยหมอนี่
หมดตัวเล็ก
เอาเก็บมาให้มาอีนี่มาให้อีอันนี้เขาเก็บมาให้กินเออมาให้เก็บมา
กูไปให้อีแจบเด้อ
มันกินมันหนาวนี่แม่เอา
กูกินเขามันอีแจบพี่ดีกว่า
มันรสมันเยอะมันได้ตรงนี้
ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็สิได้เฮาบ้านนะพี่น้อง บ่าวผู้ไทยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพบกับบ่าวผู้ไทยคือเก่า สำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยขอลาไปก่อนบ๊ายบาย